การได้การที่เคนได้ซ<嗯>้อมกับทางเจมาหลายครั ik, uh? euh ้งเนี่ยกับแท็ตสำัคเป็นางตออัเนี่อยนเพเจน่้งตเ่อเ่นอางก่ปย้างตอนนี้ันกน้ตですか今まที่น่าพิ่กเจ็เยางไรบ้างต คืออย่างแรกเลยเขาบอกว่าเริ่มจาชื่อกันได้แล้วครับเราก็ต่างเรียกชื่อกันเรียกเจบ้างเรียกชนาบ้างนะครับเรียกเคนบางแล้วก็เรื่องของเนื้อหาการแข่งขันนะครับก ไม่ว่าจะเป็นการซ้อมอะไรเงี้ยมันจะมีบางส่วนครับที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังยังสื่อสารกันไม่ค่อยได้อันนี้ก็เขาก็มองว่าอาจจะต้องใช้เวลากว่าจะชินนะครับแล้วก็ที่สําคัญที่สุดเคยเนี่ยคือเจเขาเป็นคนที่เวลาไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหรือว่าอยู่กับเพื่อนเนี่ยเขาจะมีความสนุกกับการทํางานมากกับการเล่นมากอันนี้เขาโอเคมากอินจอยมากส่วนตัวของเคนเนี่ยได้แนะนําอะไรเจบ้างไหมครับเวลาที่ได้ซ้อมร่วมกันนั่นก็อนอัตบอยส์อนอัตบอยส์สติริสุลนะครับ でも、やはりあのもともと、ね、国を代表する選手だからもう持ってるものは、ねあのー、素晴らしいものはあるからその気をこう使いすぎないで慣れてきてどんどんこう自分らしさっていうのが一番こうチャナティップにとっても僕らにとってもチームの助けになるしチャナティップが自信を持ってこう自分らしさを。 でプレーを表現することが誰,に誰もお知らせになることだから、まずそういったこう、俺らが、ね、サポートして、そういうプレーを引き出せるような、<嗯>まもちろんコミュニケーションとか、まあ、ピッ<嗯>以外でね、まあ、今日もご飯一緒に行ったりとか、まあ、そうやって、どんどん、まずは、ね、早くなれることが大切かなと思います。 ทำจนเกินไปเขาจะมีระยะห่างที่พอดีพอดีครับ <_ an> เพราะว่าเขาเชื่อว่าตัวเจเนี่ยมีของดีอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยเขาที่เขาบอกก็คือเขาอยากให้ทุกอย่างมันมัน,ม,นมันเกิดขึ้นด้วยความคุ้นชินอย่างรวดเร็วถ้าเกิดเราชินกันแล้วเนี่ยเออมันจะอะไรอะไรมันจะเล่นง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คือเขาก็จะพยายามเออสื่อสารนะครับพูดคุยกันให้สนิทกันเร็วขึ้นอย่างวันนี้เขาก็ชวนไปทานข้าวด้วยกันด้วยครับผมครับผมข่าวท้ายเนี่ยในระยะเวลาสองาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเขากับเจได コンサーサボリーマイハボ今まであの、まあ、2週間だったんですけども、うん、あのかなり仲良くなって、まあ、サッカーに対しては、うん、いいことにあ,のありそうですか、今後の試合とかあでもやっぱりコーンサドレにはいないタイプの、ね、こうドリブルもできてドリブルで時間を作れるし。うん パスもできるっていうのはなかなかやっぱり普通にサッカー界的にもすごい貴重なプレーヤーだと思うので、うん、その辺はコンソドーレ、まあ、どこで、ね、チャナティップがどのポジションで使われるか、まあ、あとは監督が決めることだけどこのままあ慣れてきて、ね、チャーナティップらしさが出れば本当にコンソドーレの助けにすぐになるような存在だったので、うん、す,ごすごい楽しみでした。うんそこもは คือด้วยตัวเจเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นนักเล่นที่เขามีมีของดีอยู่แล้วคือไม่ว่าจะจะเลี้ยงบอลเก่งส่งบอลเก่งนะครับแต่ว่าคือในการแข่งขันในการซ้อมและการแข่งขันรอบต่อไปเนี่ยคือไม่เขาไม่รู้ว่าตัวเจจะได้ลงตำแหน่งไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับโค้ชนะครับเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ารอคอยนะครับแล้วก็คอยดูว่าต่อจากนี้าการจเจริญตัวของเจเนี่ยจะไปในลักษณะาาไหนนะครับเจสอนภาษาไทยคลยับ